โชคลาภแล้วที่เรามาเกิดพบพุทธศาสนาจะมีนิสัยไปอีกหลาย หลายแสนหลายกัปหลายชาติที่เรายังมีนิสัยที่จะปฏิบัติ การปฏิบัติเนี่ยจะสืบเนื่องชีวิตเราให้ไปพบ ความสงบสุขในข้างหน้าถึงนิพพานเป็นปัจจัย แต่ถ้าเราไม่แสวงหานะ ถ้าเราไม่แสวงหาธรรมะไม่แสวงหาการปฏิบัติชีวิตนี้เราก็คงมาใช้ให้เปล่าประโยชน์มากินมาเล่นมาเดินมานั่งมานอนแล้วก็ค่อยๆแก่ไปทีละวันแก่ไปทีละวันแก่ไปทีละวัน จนหมดไปหมดไปสังขารนี่จนเอาใช้อะไรไม่ได้ แล้วมันก็ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง แม้ที่เราที่พยายามยึดว่าเป็นของตัวเองมันก็ไม่เป็นของเราสักอย่างเดียวจะเป็นร่างกายก็ดีเป็นบ้านเรือนก็ดีเป็นลูกหลานก็ดี มันก็เอาเป็นที่พึ่งของเราไม่ได้ มันก็กลายเป็นของคนอื่นไปทีละน้อยทีละน้อย เจนไม่เหลือ เหมือนฟันของเราเนี่ย มาก่อนไปที่หลังฟันของเรา ใช้ใช้ไปมันหลุดหายไปจนหมดไม่เหลือ ผมเราใช้ใช้มาดำงอกไปจนไม่เหลือ กำลังเราเคยใช้แข็งแรงปราดเปรียวใช้ใช้ไปจนหมดกำลัง มากลายเป็นเวทนาแทนเจ็บปวดเมื่อย อันนี้จึงว่า เรามาเรียนรู้ธรรมะก็เห็นว่าของที่มันเสื่อมไปเนี่ยไม่ใช่ของเราแล้ว แต่ของที่จะเป็นของเราคืออะไร คือสมาธิ คือศีลสมาธิเนี่ยเป็นของคู่ใจเรา เป็นของที่เราจะเอาไปติดตัวติดใจเป็นมนุษย์สมบัติเป็นสวรรค์สมบัติเป็นนิพพานสมบัติ ที่เราจะยกย่องไว้ในใจเราให้ปรากฏอยู่ในดวงใจนั้นเนี่ยจะเป็นสมบัติที่ติดตัวได้ เหมือนเงาตามตัว สิ่งอื่นเอาไปไม่ได้ สิ่งอื่นเราจะเพ้อฝันเท่าไรทะเยอทะยานเท่าไรก็เอาไปไม่ได้ จะเป็นเงินเป็นทองเป็นยศเป็นตำแหน่ง เราจะไขว่คว้าหาสิ่งนั้นมาได้ก็จริงแต่ก็ไม่เป็นของเราจริงๆหรอก ได้ดีเท่าไรมันก็เสียใจเท่านั้น ของที่เรารักมากเท่าไรเวลาเราจากเราก็เสียดายเท่านั้นเนี่ย แต่ถ้าเรามีของทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราทำใจไม่เสียดาย ทำใจปล่อยวางทำใจเป็นที่ตั้ง รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแต่เราไม่ได้พิจารณามันเอง แค่เราก็ทำใจเพิกถอนสิ่งพวกนี้ เราก็อยู่กับโลกอย่างสบายใจ อยู่กับโลกอย่างใจเย็น อยู่อย่างมีความสุขในชีวิตนี้ จะกินจะเดินจะนั่งจะนอนใจเราก็สบายขึ้นมาได้ในเมื่อเรารู้จักความจริง ของชีวิต เรามาเรียนธรรมะเนี่ยมาเรียนที่ใจเรา เพราะสิ่งอื่นเอาไปไม่ได้ เราจะมาเรียนความเกิดแก่เจ็บตายในใจเรา เราจะมาเรียนสุขทุกข์ที่ใจเรา จะมาเรียนให้ใจเราสงบ มาวัดในต้องการมาใจเย็น มาหาความดับทุกข์ในใจ อยู่บ้านมาเล่าร้อนใจนะ มันคิดไม่หยุดไม่หย่อนสักที เราจะมาหยุดคิดสักพักหนึ่ง มันจะได้รู้อะไรดีๆ จะได้เห็นอะไรดีๆ จะได้ปล่อยวางทุกข์ได้ แต่ถ้าเรายิ่งไม่ศึกษาเรายิ่งไม่รู้เลย ยิ่งไกลยิ่งห่างจากศีลธรรม ยิ่งฟังธรรมะไม่เข้าใจใหญ่เลย แต่ความจริงสิ่งพวกเนี้ย ที่พระท่านพูดที่พระท่านบอกเนี่ย ถ้าเราได้ลงมือประพฤติปฏิบัติแล้วมันจะเห็น อ้อไปด้วยเลยว่าอ้อจริงนะ ชีวิตนี้ต้องหาที่พึ่ง ชีวิตนี้ต้องมีบุญกุศลเป็นหลัก ถ้าไม่มีบุญกุศลเป็นหลักแล้วไม่มีอะไรเป็นของตัวเราเลย เราจะต้องหมั่นสร้างบารมีของเรา หมั่นทำบารมีของเราให้มาก จะได้เป็นบุญกุศลอย่างมาก เราจะได้เอาสิ่งนี้ไป เป็นนาวาเขาว่างั้น เป็นนาวาที่จะขับขี่ข้ามฝั่งแดนกันดารคือความแก่เจ็บตาย เรามีทานมาก เราก็มีนาวาใหญ่ เรามีศีลมาก เราก็มีนาวาแก้ว ที่มันจะไม่ทะลุผุพัง มันจะมีกำลังยานอย่างแรง มีภาวนามาก เราก็จะมี สติปัญญา มีกัปตันเรือที่จะนำเรือไปสู่จุดมุ่งหมายไปทาง ไม่ไปล่มกลางทะเล ไม่ไปชนเกาะ ไม่ไป ชนโขดหิน ไม่ไปอันตราย เราจะนำนาวากุศลนี้ไปสู่แดนนฤนิพพานคือความสงบ